โอเคจ้ะ ไม่จบจ้าหลังจากที่ลงคลิปไป เรื่องน้องการนะฮะ อืม ก็มีอีกแก่หนึ่ง หิวแสง อืม เดี๋ยวจะให้ดูชื่อมันนะ นี่ไง อืม บอกว่า บอกว่าไงนะ อืม อืม พูดอะไรให้เกียรติคนดูช่องของคุณด้วย ถ้าคุณพูดแบบหมาหมาจะไม่มีคนเข้ามาดูแล้วคุณจะเสียรายได้ คุณนิสัยไม่ดี ถ้าคุณพูดหมาซี่แม่ ไม่มีใครให้หมาซี่แม่เขาหรอก หรือคุณให้แม่ซี่ แม่คุณ อีไพรัต ไพรัต เอ่อ สุนจันทร์ อีส้นตีน มึงหิวแสงอะไร หึ มึงเดือดร้อนอะไร หมาซี่มึงเหรอ อีสันดาน อีแก่ นี่ มึงเพิ่งจะมาคอมเมนต์กู อืม แค่สามคอมเมนต์นี่เอง ที่ผ่านมาก็บ่าบอยของแม่ก็เหมือนกัน กับตู้เย็นนางขำนั่นแหละที่กด กับปักที่เดียวกัน มันจะมีตัวอยู่ตรงกดนั่นแหละ ช่วยแม่ลูกสองดีแล้ว อยู่คนเดียวลำบากมาก มึงเป็นแม่หืม แล้วมึงบอกว่าอะไรนะ หรือคุณให้ ให้แม่ซี่แม่คุณ แม่กูตายแล้วอีสัตว์ มึงหิวมากไหม หืม อีไพรัต อีส้นตีน อีหมาซี่แม่มึง มึงหิวอะไร กูถามก่อน หืม มึงอยากเจอร่างสองกูเหรอ กูบอกไว้แล้วไง ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดู อีส้นตีนแล้วมึงมาเสือกอะไร ฮะ มึงเสือกอะไร มึงไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูแซ่ ใครไปจุดธูปเรียกวิญญาณพวกมึงพวกที่ชอบหิวแสงหิวดราม่านะ หึ ใคร กูบอกเคยไปเรียกร้องอ้อนวอนให้มึงเข้ามาเบิง มึงเข้ามาเบิงเอง มึงหิวเอง หมาสีแม่มึงอีไพรัตอีนาสนตีน แกจะตายห่าอยู่แล้ว มึงมาวอนอีกแดกตีนกูไหม หืม มาแบบมึงนี่ใครจะให้เกียรติหืม เจอหน้าไม่ถีบหน้าก็บุญแล้ว อีส้นตีน อย่าหิวแสงให้มันมาก กูไม่ได้ กูไม่ได้ เอ่ยเป็นรายตัวมึงก็ไม่ต้องหิว นี่ มึงมาเจอกูได้ มึงหิวมากใช่ไหม หืม <coughs> ทำเป็นมาเดือดร้อน มึงสิคิดว่าเขาเฮ็ด YouTube นะเฮ็ดมาเพื่อรองรับอารมณ์ของคนบ้าบ่ถ้ามึงบ้ามึงก็ไปรักษา เออ กูถ่ายคลิปของกูดีๆพวกมึงกับเขามาดราม่า บ่มักก็บ่ต้องเบิ่ง ให้ไปเชิญหัวฮีแม่สู่เขามาเบิ่ง ใครเชิญโคตรพ่อโคตรแม่มึงเข้ามาดูฮะอีไพรัต หึ มึงอย่ามาหิวให้มันมาก ใครไปเชิญโคตรพ่อโคตรแม่มึงเข้ามาดู เบิดเรื่องหนึ่งละเรื่องหนึ่งเบิดเรื่องหนึ่งละเรื่องหนึ่งบ่ได้จบบ่ได้สิ้น วนเวียนอยู่ อืม กูจะให้เกียรติมันทำไมไอ้คนที่มันไม่ชอบกูนะ มันจะไปตายที่ไหนก็เชิญมันให้มันไปเลย ให้มันออกไปจากช่องกูเลย ไม่ต้องมาวนเวียนขอส่วนบุญจากกูกูไม่มีให้ เก่ง เรื่องดราม่านะวนเวียนวนเวียน สิว่าได้เลยสนะ เบิดเรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่ง บ่ได้เป็นตาแตกมึงอะไรมาสีแม่มึงอะไรอีไพ่รัดอีหนาสนตีน แกจะลงลงอยู่แล้ว ยังมาเสือกวอนอีก <coughs> แม่กูน่ะตายแล้วอีสัตว์ อืม นู่นนะ เหลือแต่กระดูกนะ มึงจะทำไหม หืม อยากแดกกระดูกแม่กูไหม อีส้นตีน มึงเป็นอะไรนักหนา หืม ชอบด่า เอฟ ซี อืม นั่นไง ใครเป็นคนเริ่ม มึงไปเสกสมองก่อน ไปเสกดีๆ ว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน กูก็ถ่ายคลิปของกูดีๆ กูบอกเคยว่าเออ กูสิตั้งกล้องขึ้นมาด่า อีนั่นอีนี่ กูบอกเคย นอกจากว่าพวกมึงนะมาด่ากูก่อน มาหิวแสง อยู่บ่เป็น แดกข้าวที่บ้านตัวเองไม่ดีๆไม่ชอบ ชอบให้กูด่าข้ามประเทศเหรอ ฮะ เดี๋ยวจะไม่มีคนดู มึงว่าจากเถื่อเลย อันนี้นะ บอกมีไผเบิ่งกูกับบ่ได้สนใจ กูบอกจากเถื่อเลย คนที่มันไม่ชอบนะ มันไม่ ไม่ดูก็ไม่เป็นไร กูไม่ได้แคร์ คือกูไม่ได้ต้องการยอดวิวจากคนที่มันไม่ชอบกู มึงเข้าใจไหม หึ กูไม่ได้ต้องการ กูไม่ กูไม่เคยต้องการเลยสักนิด มันจะไปตายหาตายโหงที่ไหนก็ปล่อยให้มันไปเลย มันจะไปผูกคอตายไปฆ่าตัวตายที่ไหนก็เชิญ กูไม่ได้สนใจ ออกไปเลย เก็บไว้เฉพาะคนที่ชอบกู หนึ่งคนสองคนก็พอ อืม อันนี้พวกมึงนะมันหิวแสง มันอยู่บ่เป็น ยิ่งเป็นมึงน่ะ อีไพรัตส้นตีน อีเวน อีลูกกะหรี่ แกจะตายห่าอยู่แล้ว อยากแดกส้นตีนไหมล่ะ อีกะหรี่